สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางกัญจน์พรชูช่วยนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 3/1 ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอผลงานวิจัยในชั้นเรียนนะคะ เรื่องความสามารถทางด้านการพูดของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 ที่ได้รับการจัดกิจกรรมการละเล่นเด็กไทยที่มีบทร้องและการพูดเจรจานะคะ แนวคิดและเหตุผลนะคะในการทำวิจัยครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่า สังเกตเห็นเด็กนักเรียนในห้องเรียนนะคะจำนวน 5 คนเนี่ย มีการพูดกับเพื่อนในห้องเรียนน้อย เมื่อคุณครูซักถามหรือให้ออกมาพูดหน้าห้องเรียนก็จะไม่กล้าแสดงออก แล้วก็เวลาพูดก็มีน้ำเสียงในการพูดที่เบามากนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำงานวิจัยในชิ้นนี้เพื่อจะพัฒนาเด็ก 5 คนนี้นะคะ ส่วนวัตถุประสงค์ในการวิจัยก็คือเพื่อเปรียบเทียบความสามารถทางด้านการพูดของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 โรงเรียน Wattana Wittaya Academy นะคะ ก่อนและหลังได้รับการจัดกิจกรรมการละเล่นเด็กไทยที่มีบทร้องและการพูดเจรจาค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้วิจัยก็ได้นำผลนั้นมาสรุปนะคะ สรุปผลการวิจัยก็คือว่าหลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมการละเล่นเด็กไทยที่มีบทร้องและการพูดเจรจาของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 มีระดับความสามารถทางด้านการพูดโดยรวมอยู่ในระดับดีมากทุกด้าน และเมื่อเปรียบเทียบความสามารถทางด้านการพูดก่อนและหลังการได้รับ การจัดกิจกรรมการละเล่นเด็กไทยที่มีบทร้องและการพูดเจรจา พบว่าหลังจากที่ได้รับการจัดกิจกรรมการละเล่นเด็กไทยที่มีบทร้องและการพูดเจรจา เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 มีความสามารถทางด้านการพูดสูงขึ้น ทั้งโดยรวมและรายด้าน ได้แก่การพูดถูกต้องชัดเจน พูดคล่องแคล่ว น้ำเสียงการพูดที่มีเสียงดังฟังชัดมากขึ้นนะคะ ก็สรุปได้ว่าการจัดกิจกรรมการละเล่นเด็กไทยที่มีบทร้องและการพูดเจรจา ช่วยส่งเสริมความสามารถทางด้านการพูดให้สูงขึ้น เป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ค่ะ ผู้วิจัยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนให้ ผลงานวิจัยนี้ได้สำเร็จและที่สำคัญที่สุด ที่ผู้วิจัยภาคภูมิใจก็คือเราได้สามารถพัฒนาให้เด็กกลุ่มหนึ่งที่ มีความสามารถทางด้านการพูดน้อย หรือไม่มั่นใจในตนเองไม่กล้าพูด เขาสามารถพัฒนาเป็นเด็กที่กล้าพูด มีความมั่นใจในการพูดมากขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วม ในการทำงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ